ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอน ใจประเสริฐบังเกิดใหม่ วันหนึ่งนิโคเดมัสขุนนางในพวกฟาริสี ไปหาพระเยซูกลางคืนทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์เจ้าข้า พวกข้าพเจ้าทราบอยู่ว่า ท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้า เพราะไม่มีผู้ใดกระทำหมายสำคัญซึ่งท่านกระทำนั้นได้ นอกจากพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย แต่พระเยซูตรัสตอบนิโคเดมัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ นิโคเดมัสคงศรัทธาพระเยซูแต่กลัวพวกยิว ไม่กล้าเป็นศิษย์เปิดเผยอย่างสาวกพระเยซู นิโคเดมัสเข้าใจว่าพระเยซูเป็นครูพิเศษ มิได้คิดว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ เขาเป็นสาวกลับที่ไม่ติดตามพระองค์เปิดเผย พระเยซูชี้ให้เขาเห็นว่าเขาไม่มีวันเข้าใจแผ่นดินของพระเจ้า จนกว่าเขามีประสบการณ์การบังเกิดใหม่ นิโคเดมัสไม่เข้าใจทูลถามพระเยซูว่า คนชราจะบังเกิดใหม่ได้อย่างไร จะเข้าไปในครรภ์มารดาครั้งที่สอง และบังเกิดใหม่ได้หรือ พระเยซูไม่ได้พูดถึงเรื่องเนื้อหนัง แต่พูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณ ซึ่งผู้ที่ให้มีประการนี้คือ ผู้เชื่อ หรือผู้ที่เข้ามาเป็นสาวก เราเข้ามาเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ได้เมื่อเราสำนึกผิดกลับใจใหม่ และสารภาพความผิด ทั้งสิ้นในชีวิตของเราด้วยความจริงใจ วางใจในการไถ่โทษของพระเยซูที่ไม้กางเขน และพร้อมก้าวเดินต่อไปกับพระองค์ในทุกๆวันที่พระเจ้าทรงสัญญารับเราให้เป็นลูกของพระองค์ ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิ์ให้เป็นพระบุตรของพระเจ้าได้ จากพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อที่12 การมาเกิดใหม่เป็นชีวิตใหม่ที่พระเจ้าประทานให้ การเป็นคริสเตียนเป็นสาวกพระเยซูหรือไม่อยู่ตรงนี้ คริสเตียนที่แท้จริงคือคนที่บังเกิดใหม่ ท่านอาจตกใจแต่นี่เป็นความจริง การเกิดมาในครอบครัวคริสเตียนมีพ่อแม่ที่เชื่อพระเจ้า การเรียนพระคัมภีร์ในโรงเรียนศาสนศาสตร์ ได้ปริญญาตรีโทเอก ไม่ได้บ่งบอกว่าเราบังเกิดใหม่ การไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ หรือแม้แต่ผ่านการรับบัพติศมาในน้ำ ถ่ายรูปติดโชว์หราในบ้าน อ่านพระคัมภีร์จบเล่ม การถวายทรัพย์เป็นประจำ ไม่ได้บ่งบอกว่าเราบังเกิดใหม่ เป็นไปได้ ที่เราเป็นผู้คงแก่เรียน แต่ไม่พบพระเจ้า หรือยังไม่บังเกิดใหม่ ถ้าเราไม่ได้บังเกิดใหม่ เราย่อมไม่ได้รับความรอด เพราะเรายังไม่เห็นหรือไม่ได้เข้ามาอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นจะรู้ได้อย่างไรว่าเราได้บังเกิดใหม่แล้ว การบังเกิดใหม่หรือไม่ไม่ได้ดูที่คำอธิษฐานของเราว่าไพเราะแค่ไหน เราจดจำพระคัมภีร์ได้กี่ข้อ หรือร้องเพลงชีวิตคริสเตียนได้กี่เพลง หรือทำงานตำแหน่งอะไรในโบสถ์หรือไปโบสถ์แต่งชุดสวยแค่ไหน เพราะทั้งหมดที่พูดมานี้เราอาจปฏิบัติกิจกรรมเหล่านี้ด้วยการฝึกฝนโดยที่เราไม่ได้สัมผัสพระเจ้าก็ได้ ผมเองโตมาในบ้านพ่อแม่ที่รักพระเจ้ามากๆ แต่เป็นเวลาหลายปีที่ผมไม่พบพระเจ้า หรือมีประสบการณ์การบังเกิดใหม่ จนกระทั่งวันที่ผมได้สัมผัสพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ครับ มันเปลี่ยนชีวิตผมโดยสิ้นเชิง กอร์ดอนโอสันได้รวบรวมพระคัมภีร์ว่าผู้ที่บังเกิดใหม่จะมีอะไรปรากฏ ให้เห็นบ้างดังนี้ ประการที่หนึ่งเราจะรู้ว่าเราเป็นลูกพระเจ้าอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำผู้ใดผู้นั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า เหตุว่าท่านไม่ได้รับน้ำใจอย่างทาส ซึ่งทำให้เกิดความกลัวอีก แต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทรงทำให้เป็นบุตรของพระเจ้า ให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระองค์ว่าอับบาคือพระบิดา พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับพระวิญญาณจิตของเราทั้งหลาย เราทั้งหลายเป็นพระบุตรของพระเจ้าจากพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 14 ถึง 16 ตามธรรมชาติคำแรกที่เราเรียนรู้ก็คือคำว่าพ่อหรือแม่ เราเรียกโอ้พระบิดาจากใจ จูดิธ เกอร์เวน จากมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย เขียนในวารสาร National Academy of Science ว่าคงไม่ได้เป็นความบังเอิญที่วัฒนธรรมต่างๆ มีคำเรียกว่าปาป๊ามาม่าแดดดี้มัมมี่ฟามัวปะ มะเดมาพ่อแม่และอื่นๆ ซึ่งสนับสนุนความจริงที่ว่าเด็กคลอดใหม่เรียกพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่ดีใจได้อย่างง่ายดายนำไปสู่การเรียกภาษาของพ่อแม่ หรือ Mother Tongue ได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ประการที่ 2 ความรักเข้ามาครองใจ เพราะว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้าจิตใจของเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ได้ทรงประทานให้แก่เราแล้ว จากพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 5 เหมือนเจ้าสาวพบรัก เขาจะซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ที่ไม้กางเขน เขาจะรู้สึก รักคนที่ไม่น่ารัก อย่างง่ายดายซึ่งแตกต่างจากในอดีตที่เขาเห็นแก่ตัว เมื่อเขาบังเกิดใหม่ เขาจะยกโทษให้คนที่ทำผิดได้ง่าย เพราะเขาสำนึกในรักอันยิ่งใหญ่ของพระคริสต์แตกต่างจากในอดีตที่เขาโกรธเคือง และเคียดแค้นคนไม่เลิก ประการที่ 3 เราจะเข้าใจพระเจ้าอย่างผู้มีประสบการณ์ สิ่งที่ตาไม่เห็น สิ่งที่หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้แก่เราทางพระวิญญาณ เพราะพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง แม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้า มนุษย์จะรับสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็น ของพระวิญญาณแห่งพระเจ้าไม่ได้ เพราะเขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่โง่เขลา เขาไม่สามารถเข้าใจได้ เพราะว่าจะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้ ก็ต้องสังเกตด้วยพระวิญญาณ จากพระธรรม1โครินธ์บทที่2ข้อที่9ถึง10และข้อที่14เหมือนคนตาบอดแต่กำเนิดวันหนึ่งตาได้เปิดออก เขาจึงเข้าใจโลกใหม่ที่เขาเห็น ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับการที่ฟังคำบอกเล่าในอดีต เมื่อครั้งยังตาบอดอยู่ ความเข้าใจนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการเรียนรู้การศึกษา แต่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ใหม่ที่เขาได้รับกับตัวเอง ประการที่ 4 เรามีกำลังขึ้นและมีชัยชนะต่อบาป ผู้ใดที่อยู่ในพระองค์ ผู้นั้นไม่กระทำบาป ผู้ใดที่กระทำบาป ผู้นั้นยังไม่เห็นพระองค์และยังไม่รู้จักพระองค์ จากพระธรรม1ยอห์นบทที่3ข้อที่6 ถ้าเช่นนั้นแล้วเราจะว่าอย่างไร ควรเราจะอยู่ในบาปต่อไปเพื่อให้พระคุณนั้นมีมากขึ้นหรืออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย พวกเราที่ตายต่อบาปแล้วจะมีชีวิตในบาปต่อไปอย่างไรได้ จากพระธรรมโรมบทที่6ข้อที่1ถึง2ตายต่อบาปแปลว่าเราไร้ความปรารถนาที่จะทำบาปอีกต่อไป เช่น ถ้าเคยเล่นหวยมาทุกงวด เลิกไม่ได้วันหนึ่งเรากลับใจใหม่ เชื่อพระเยซู มีประสบการณ์การบังเกิดใหม่ เราจะตายต่อหวย แปลว่าเราไม่มีกระจิตกระใจเล่นหวยอีกต่อไป แต่เราจะมีพลังโดยพระวิญญาณ อย่างที่บรรยายไว้ในโรมบทที่8 ไม่ใช่พ่ายแพ้ต่อเนื้อหนังอย่างโรมบทที่7 ประการที่ 5 เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรม เพราะความเชื่อแล้วเราจึงมีสันติสุขในพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา จากพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 1 การมีสันติสุขในพระเจ้าเกิดจากการกลับใจใหม่ เข้ามาวางใจในการไถ่โทษบาปที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ทางพระเยซู พระเจ้าทรงอภัยโทษบาปในอดีตของเรา เราจึงนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อ จากนั้นเราก็จะดำเนินชีวิตในความชอบธรรมต่อไป สันติสุขแตกต่างจากความสุข ถ้าเราได้สิ่งที่เราอยากได้ เราก็มีความสุข เช่น เราเล่นหวย และถูกหวยได้เงินหมื่นเงินแสน เรารู้สึกมีความสุข แต่คงไม่มีสันติสุข เพราะจิตสำนึกฟ้องร้องเราว่าเราไม่ควรเล่นหวยการพนัน การเล่นหวยเล่นการพนันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า และสันติสุขที่เกิดขึ้นในใจของเรานั้น เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงชื่นชมในตัวเรา ประการที่ 6 เราจะมีความชื่นชมในพระวิญญาณ เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและการดื่ม แต่เป็นความชอบธรรมและสันติสุข และความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ จากพระธรรมโรมบทที่ 14 ข้อที่ 17 คนเรายินดีสนุกสนานหัวเราะขำฮา เพราะไปดูจำอวดฟังตลก แต่นั่นเป็นความยินดีผิวเผินแค่ภายนอก หากเราจะยังฟ้องร้อง เพราะไม่ยอมเลิกทำบาปที่เรารู้ เราไม่มีสันติสุขความสุขความขำความฮาก็เป็นแค่ภายนอก ความยินดีในพระวิญญาณนั้นเกิดขึ้นเมื่อเรามีความชอบธรรมมีสันติสุข และความยินดีในเช่นนี้เป็นประสบการณ์ของผู้บังเกิดใหม่ ประการที่ 7 เรามีความสามารถพิเศษฝ่ายวิญญาณ เราทุกคนมีของประทานที่แตกต่างกันตามพระคุณที่ได้ประทานให้แก่เรา คือการเป็นการเผยพระวจนะ ก็จงเผยตามกำลังความเชื่อ ถ้าเป็นการปรนนิบัติก็จงปรนนิบัติ ถ้าเป็นการสั่งสอนก็จงสั่งสอนจากพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 6 ถึง 7 คนเรามีตะลันหรือพรสวรรค์ที่พระเจ้าให้เรามาตั้งแต่คลอด แต่เมื่อเราบังเกิดใหม่ พระเจ้าประทานความสามารถฝ่ายวิญญาณเช่นนี้ให้แก่เราเพื่อประโยชน์ร่วมกัน ครับ ลองพินิจตัวเราเองหากเราไม่มี7ประการนี้และเหน็ดเหนื่อยกับการต่อสู้กับอบายมุขแพ้แล้วแพ้อีก กลับมาเริ่มต้นที่การกลับใจจริงจากชีวิตเก่าของเรา หันออกมาจากสิ่งที่เราเคยให้มันเป็นนาย วางใจในการไถ่โทษบาปที่พระคริสต์จัดเตรียมให้เราอย่างสุดหัวใจ และประสบการณ์การบังเกิดใหม่จะเป็นของเรา ง่ายที่เราจะมีชีวิตใหม่ บังเกิดใหม่ เพราะพระเจ้ามีพระประสงค์แก่เราอย่างเปี่ยมล้น เช่นนี้อยู่แล้ว ขอพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับ